พี่น้องครับ มาพ้ออีกแล้วระฆัง มื้อนั้นได้พ้อระฆังอีกหน่วยหนึ่ง มาเบิ่งระฆังหน่อย มาเบิ่งระฆังหน่อย แฟนอยู่นี่ครับ บ่ฮู้ว่าจะดังคือกันบ่นะ ระฆัง <laughs> มื้อนั้นดังนะ ระฆังดังอยู่ พี่น้อง มาเบิ่งว่าระฆังนี่จะดังดีบ่ เอาเคาะแฮงค่อยๆ เอานิ้วมือเคาะคือกันครับ ฟังเลยพี่น้อง โอ้ ดังดีคือกันนะเนาะ เนาะ ดังดีแฮงเนาะ หัวจรวด หัวจรวด หัวระเบิดสมัยเก่า เหล็กหัวจรวด เพิ่นเอามาตัดแปลงมาเฮ็ดเป็นระฆัง เป็นระฆัง ดังดีครับ เหล็กหนานะ เหล็กหนาจะดังดี จะบ่คือระฆังของทองเหลืองของนี่ มันบ่ค่อยดังคือกัน ดังเป้งๆ นะ อันนี้ดังงงงง ดังกังวาน ดังก้องกังวานไปไกลอะนะ เพิ่นตัดเฮ็ดมาจากหัวระเบิด รุ่นสมัยสงครามโลกรุ่นเก่าพุ้นล่ะ <laughs> นะ ดังดีบ่ ผู้ใดอยากได้ยินเสียงอันนี้นะ ผู้ใดอยากเคาะอยากตี มาครับ วัดหนองหูลิง นี่มาเคาะเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดมาจากระเบิดนะครับ คนอาจจะบ่ค่อยรู้จัก แล้วก็คนรุ่นใหม่บ่ค่อยรู้จ้อยว่า มีระฆังที่เฮ็ดมาจากระเบิด นี่ครับ หัวระเบิดเลยล่ะ เนี่ย ดังดีครับ จะบ่ดังเม่งๆ เด้ ดังงงงงงง ดังกังวานออกไปเลย ดังดีอีหลีครับ ไป เฮาไป ไปคำทาง